เมียบอลเชิญยิ้มออกโรงฟาดสะดุ้งเป็นภรรยาอย่าก้าวก่ายกลายเป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นสำหรับกรณีดราม่าระหว่างบอลเชิญยิ้มที่ประกาศไม่ขอร่วมงานกับโชคไทยรถแห่ก่อนที่ต่อมาโชคก็ประกาศเทคิวงานคู่กับบอลกว่า 50 งานทำให้บอลถึงขั้นปรี๊ดแตกบอกจะทำแบบนี้เพื่ออะไรถ้ามีการฟ้องร้องจะรับผิดชอบไหวไหมซึ่งทางด้านภรรยาโชครถแห่ก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งถ้าเป็นคนในสื่อเราจะให้ข่าวยังไงก็ได้หรองั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตรอกไหมคะซึ่งต่อมาบอลก็ได้โพสต์ต่อว่าต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะนะเจ้าภาพที่จ้างงานเขาลงทุนเท่าไหร่ค่าประมูลงานค่าป้ายโฆษณาและอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องจ่ายแต่ละงานเราต่างคนต่างขึ้นเล่นแล้วนะผมทิ้งงานรายการทิ้งงานส่วนตัวไปเท่าไหร่อย่ามาทำแบบนี้ไม่เคารพกันไม่ว่าแยกแยะด้วยครับงานอย่าเสียเพราะผมรับผิดชอบทุกงานงานเดี่ยวรับผิดชอบแต่งานคู่คุณเทเจ้าภาพเขาเสียหายนะเครซึ้งจบเถอะสงสารคนที่เขาต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ขณะที่ยูริภรรยาของบอลก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าอยู่เคียงข้างแต่ไม่เข้าข้างเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นกำลังใจไม่ใช่เป็นสมองให้เกียรติในหน้าที่ไม่ใช่ก้าวก่ายวุ่นวายหลังบ้านดีหน้าบ้านก็มั่นคงแข็งแรงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ